ได้3 โล 200ไปเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนครับผมอยู่ที่ ตลาดไทยนะครับ ตลาดไทยนะมาอัปเดตนะมาอัปเดตนานมากแล้วไม่ได้มาหลายปีมากนะก่อนโควิดนะฮะ มาดูที่ว่าตลาดไทยจะคึกคักแค่ไหนนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศนะโอ้โห กลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้วนะฮะตลาดไทยนะฮะตลาดทะเลไทยนะ เขาเรียกตลาดทะเลไทย
สีช่างละ800นี่นะจิ้มไปให้
ไม่ใช่ตลาดไทยตลาดไทยมันขายไอ้พวกผลไม้อันนี้ตลาดทะเลไทย สมุทรสาครนะนี่ครับ กุ้งแก้วนะ
อะไรอะคะ
นี่นะครับ อัน
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี้เป็นกุ้งทะเลนะเป็นพวกกุ้งทะเล เป็นกุ้งทะเลนะฮะกุ้งน้ำจืด อันนี้เป็น กุ้งเป็นหัวแก้วเขาเรียกกุ้งหัวแก้วนะ นี่นะครับ
อะไรอะคะเนี่ย2835
280 350ต่อกิโลกรัมนะ ในเครื่องออกซิเจนไว้แบบ เป็นๆเลยนะโอ้นี่ น้ำใสมาก ตรงโซนนี้จะเป็นโซนของปูนะ นี่ปูนะครับ ว้าว Seafood Thailand ไทย Seafood Thailand นะครับนี่ครับโอ้โห มี squid มี crab มี scallop มีกุ้งโอ้กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำค่ะ7 ตัวโลค้่ะเผาได้นะคะ
โอ 7 ตัวโล โอ
กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆเป็นๆเลยค่ะ650หัวแก้วหัวมันมีนะจ๊ะ
้ ดิ้น กุ้งแม่น้ำใหญ่มาก
หัวแก้ว 280 บาทจ้า
อันนี้กุ้งธรรมชาติเหรอ
หัวไข่ไข่เลยนะคะ
โอ้กุ้งธรรมชาติ
อันนี้2 โล 600ค่ะพี่
ไซส์ใหญ่มาก550ต่อ1กิโลกรัม เป็นๆเลยนะ ที่นี่มีบริการเผาด้วยเนาะโอ้โห
ย่างฟรี
ย่างฟรีด้วย
ย่างฟรีนึ่ง
ย่างฟรีนึ่งฟรีนะเกือบทุกร้านเลยนะนู่นๆสังเกตดูร้านนู่นนะจะเป็นซึ้งนึ่งนะ เขาจะบริการนึ่งบริการทำให้ด้วยนะ แม่ค้าอัธยาศัยดีนะที่นี่ ดูนี่เนี่ยบอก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 เลย นี่เป็นๆนะฮะ นี่ปูโอ้ยปู ค่อนข้างราคาสูงเพราะช่วงนี้ปูหายากนะ ก็ เขาจะคัดไซส์ไว้นะอันนี้ที่มันราคาแบบนี้ก็คือเป็นปูเป็นนะไม่ใช่ปูตายนะ เนี่ยเป็น
ได้นะคะ
ปูเป็นเนาะ หอยนางรมเล็ก20ใหญ่80อันนี้กุ้งอะไรเนี่ย
กุ้งแชบ๊วย
อ๋อแชบ๊วยโอ้ ซาซิมิได้เลยนะนี่นะ
ได้ค่ะ
นี่สดๆเป็นทะเลหรือเป็นน้ำจืดเนี่ย
เป็นกุ้งวังอะค่ะ กุ้งแชบ๊วยวัง
กุ้งวังเหรอ
ใช่ มันเป็นแบบ
สองน้ำเหรอ
ประมาณนั้นพี่
อ๋อกุ้งสองน้ำโอ้โหเนี่ย นี่หมดนี้ก็ประมาณโลนึงนะ หรือโลกว่าอ๋อ
ได้อยู่ค่ะ ประมาณโลใช่พี่เขาไปแช่น้ำปลาค่ะ
อ๋อกุ้งแช่น้ำปลา
ใช่ตัวนี้มันอันนี้มันจะหวานเป็น
เนื้อหวานแน่นอนดูดิใสปิ้งเลย
ใช่ สดเด้งๆเลย
เออทะเลไทยนี่มีแต่ของสดๆจริงๆนี่ครับร้านสีนวลนะซีฟู้ดสีนวลซีฟู้ด
ใช่ค่ะ ถามได้
อันนี้ไซส์เล็กๆนะ
450ค่ะ
ส่วนนี้ปูหายากเนาะ
ปูม้าหายากไหม
เออ
ถ้าทางเพชรจะยากค่ะแต่ทางใต้จะปกติเพราะว่าคือมันมีตลอดอยู่แล้ว
เหรอ มีตลอดใช่ไหม
ใช่
อันนี้ปูทางชุมพร
อันนี้จะทางประจวบค่ะถ้าอันนี้จะเป็นทางสุราษฎร์ค่ะ
ประจวบชุมพร ประจวบชุมพรสุราษฎร์
ใช่
อ๋อนี่ ก็มีให้เลือกดูหลายร้านมากเนี่ย ดูคนเข้ามาหาซื้อปูซื้ออะไรนะเยอะมาก นี่
ได้ค่ะมีหลายอย่าง
แนะนำเลยร้านนี้นะร้านนี้อัธยาศัยดีให้คำแนะนำดีมากแต่ละร้านนะครับ
บริการนึ่งให้ฟรีนะคะ
แน่นึ่งให้ฟรีด้วยว้าว
บริการส่งให้
นี่
จากแล้วเราก็แพ็ค
อันนี้เป็น กุ้ง ชนิดต่างๆแต่ว่าเป็นกุ้งที่ตายแล้ว นี่เป็นปูม้า
ถ้าเกิดสมมติว่าสั่งนี่ก็ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ พรุ่งนี้ถึง แต่วันนี้พี่จะเอาไปก่อนเลย
อ๋อปูม้าปูม้า ปูม้าแล้วก็หอยหวาน นี่หอยหวาน นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูปู เขาเรียก ร้านนี้จะมีปูนะครับ นี่
ปูก็มีค่ะอ้วนๆเลย
หอยแมงภู่นะฮะ หอยแมงภู่เป็นๆเดี๋ยวไปดูปูกันนะครับ นี่นะครับเป็นปู ไข่นะโอ้โลละ700 บาทนะครับ โลละ7โลละ800โอ้นี่ไซส์ใหญ่นิดนึงโลละ1,000นะนี่ โอ้เขาเรียกว่าปูดำนะปูทะเลนะ นี่1,200 1,200นี่ไซส์ใหญ่มากน่าจะ2 ตัวโลนะ ตัวละครึ่งโลนะดูดิโอ้ เบลเลอร์เบอร์เทอร์นะสำหรับปูนะ นี่อันนี้โลละ1,100จะไล่ขนาดมาเรื่อยๆนะเนี่ย เป็นปูทะเลปู ตามป่าชายเลนใช่ไหม ปูขุดนะฮะนี่ครับโอ้โหดูดิไซส์มัน ใหญ่มาก นี่ 500ปูเนื้อนะ500 700 แล้วก็ชุดนี้อยู่ในลังนะนี่โอ้โหเป็นลังๆในขายกัน ไม่รู้มาจากไหนกันเยอะแยะหมดเลยนะ นี่นะ นี่ด้านนี้ก็ยังมีอีกโอ้โห เขาเขียนเลข3นะนี่เป็นไซส์ อะไรไม่ทราบนะ3นี่ฮะ เบลเลอร์บัตเทอร์เลยนะ ตัวใหญ่มากครับ หอยนางรมปลาหมึก หมึกกระดอง ปลากระพงนะฮะว้าว นี่กระพงยักษ์อยู่ด้านนี้ ทะเลไทยของเรานี่อุดมสมบูรณ์จริงๆดูดิ ปลากระพงตัวเบ้อเร่อเลยตัวละ120นี่ตัวละ100นี่ไซส์ใหญ่โลละ270โอ้มีปลาเก๋าด้วย ปลาเก๋าจะแพงกว่านะโลละ350นะปลาเก๋า โอ้ดุกทะเลเฮ้ยทำไมมันสีเป็นเงี้ย หรือว่าเขาขัดมันเหรออ๋อปลาดุกทะเลเนาะ ปลาดุกทะเลโลละ150มีปลาเก๋านี่ แพงกว่าเพื่อนเลย ปลากระพงนะ นี่ หอยแครง หอยแครงช่วงนี้หายากนิดนึงเนาะโล170ตอนนี้ ปลาทูสด
เราลวกในกาตรงนั้น
นี่ปลา อัปเดตล่าสุดตลาดทะเลไทยสมุทรสาครนะฮะ นี่ ปลาเก๋าปลาอินทรี โอ้ผู้คนคึกคักนะช่วงนี้ โอ้มาดูปูนี่ปูว้าว ปูม้า ปูจัมโบ้นึ่งฟรี ที่นี่คล้ายๆจะบางคล้ายๆกับบางแสน คล้ายๆกับแถวๆอ่าวอุดมอะไรพวกนี้นะจะมีการนึ่งให้นะฮะ แถวสะพานปลาแถวโน้นนะนี่ ใหญ่มากเป็นๆเลย โอ้โห นี่ขนาดมัดกล้ามไว้มันยังเป็นๆเลยเนาะ กุ้งนะฮะส่วนใหญ่กุ้งจะเยอะนะนี่กุ้ง
58
กุ้งลายเสือทะเล
ของกลม50 บาท
กุ้งแชบ๊วยนะฮะ
อะไรคะ แต่บอยไปเฮียเราได้นะ3 ที่ 300ได้58 3 ที่ 300 4 3 400จ้า 25 2 โล 480
นี่ชื่อร้านเขานะครับ โอ้อันนี้ ปลาเยอะมาก
อะไรดีครับพี่ดูด้านหน้านะจ๊ะ
ปลาหมึก
ดูได้ค่ะพี่ดูได้
หัวปลากระพงนะ ความอุดมสมบูรณ์ของทะเลบ้านเรานะนอกจากขายภายในประเทศแล้วยังส่งต่างประเทศด้วยนะ นี่ครับเยอะมาก มีปลาตาเดียวด้วยปลาตาเดียว สด220ปลาจระเม็ด นี่ปลาจระเม็ดขาว อันนี้เนื้ออร่อย อันนี้จะเป็นพวก ปลาทราย หัวปลากระพงสับ อันนี้เป็นปู นี่ที่ว่าเป็นกรรเชียงปูพวกนี้นะ โอ้นี่ไปทำราดหน้ากรรเชียงปูแล้วก็ว่าข้าวผัดปูเนี่ย ไม่ต้องไปนั่งแกะให้ยุ่งยากนะฮะสามารถ มา ซื้อที่นี่ได้เลยนะเขาแกะให้เรียบร้อยนะ ขายเป็นกิโลครึ่งกิโลอะไรเงี้ยนะ นี่ ปลาหมึกนะฮะ โอ้มาดูลูกแก้วนะ นี่ลูกแก้ว นี่ ครึ่งกิโล450 1 กิโล850อ๋อ1 กิโล850อ๋อหมดนี้น่าจะ2 กิโลได้ไหม หมดนี้น่า2 กิโลได้ไหม
เยอะแยะเยอะแยะเอากิโล
อ๋อครับ
มีเป็น10-20 โล
1 กิโล850อันนี้ต้องต้มเป็นเนาะไม่งั้นมันจะแตก นี่ หัวปลากระพง หัวปลาเก๋าโลละ180โอ้โหปลาเก๋าใหญ่ นี่หัวปลานะ ร้านนี้เป็นร้านปลาโดยตรงเลย ปลาเก๋าปลาหมอทะเลโอ้ปลาหมอทะเลหายากนะครับ โอ้ ร้านนี้ก็นึ่งให้เหมือนกันเนาะ
เปล่าครับ
อ๋อขายสดเนาะ อ๋อมีเป็นบางร้านที่เขานึ่งให้ดูดิปลาเนี่ยตัวใหญ่มากโพงขาวน้ำลึก เนี่ย เป็นแถวเลย จัมโบ้โลละ320ปลาอินทรีเบ็ดห่ออินทรีเบ็ดนะนี่อินทรีเบ็ดเขาเรียกวางเบ็ด ปลากระเบนปลาตาเดียว หอยหวานหอยหวานนี่160 บาทตัวใหญ่มาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับนี่คืออัปเดตของตลาด ทะเลไทยนะฮะโอ้โหนู่นโซนนู้นเป็นโซนที่เขานั่งกินกันนะ เขาจะทำให้นะฮะ สั่งแล้วก็ เอาไปนึ่งไปย่างปิ้งย่างได้เลยด้านนู้นนะฮะขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ Street Food Bangkok Thailand นะแล้วก็ SunitJo Travel Channel YouTube ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ